สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นสิไปเก็บผักอยู่ดินสาวอ้นจ้าพี่น้อง สาวอ้นขอผักแหน่เด้อ
ผักบุ้งมากินกับตำบักหุ่ง
แม่น
สบายดีจ้าพี่น้อง ไปเก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของกินเฮาฮะ มื้อนี้เฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดตำบักหุ่งกินจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งกับปิ้งหมู ฝนกะตก ฝนกะตกอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งท้องฟ้าครึ้ม
ฟ้าครึ้ม ฝนสิตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลยพี่น้องเอ้ย
กระแจฮั้วเพิ่นก่อนไว้อย่างดีเลยพี่น้อง นี่ มาเด็ดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
มาเด็ดผักบุ้ง มีแต่ตัวงามๆ เนาะ
งามๆ เนาะ น้องนัดเนาะ ตัวใหญ่
ป้า มันขึ้นในหม่องนำบ่แม่
ว้า คักอีหลี เอาไปขั่วได้เนาะนัดเนาะ
ผักบุ้งตัวปลูกต้นนะคะบ่นี่ค่ะ
เออ มันขึ้นเองเลยลูก ป้า เราปลูก
หลายแฮงนี่
อ้นขอผักบุ้งหน่อยเด้อ สิกินกับตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ หายไข้แล้วก็อยากเผ็ดๆ เค็มๆ พี่น้องเอ้ย เซาไข้หวัดเลย ไข้แน่เลย กินยาใส่ แม่น้อยก็ไปซื้อยาอยู่ในห้างเองอะไร ผักบุ้งแน่ก็
แล้วอย่าพาเมือเนาะ เก็บแล้วแล้วไปเบิ่งอันผักขี้หูดสาวอ้นก่อนเนาะ
เก็บก่อน เก็บก่อน นี่คุยใส่คุยใส่โลด โอ้ สะอาดสะอ้าง นั่นนี่ไหนบ่ได้ใส่จังเลย
เนาะ
ธรรมชาติ บ่มีปุ๋ย บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เด็ดใส่เด็ดใส่เลยเนาะ
เออ พอนะลูกเนาะ บ่ต้องเก็บหลายดอก กิน
เนาะ เออ ไปเบิ่ง
อันนั้นเฮาเก็บ อันทำเฮากินน่ะนะพี่น้องเนาะ พอแล้วได้เลย
เบิ่งผักขี้หูด
เบิ่งหูดเอาก่อน
เบิ่งหมากโมเลยเนาะ
หมากโม เออ พอเอาไปกินเลยได้สองหมากนั่น มื้อนั้นน่ะ เออ ใบมันงดน้ำนัดแซ่บได้คุยกับตำ หมากนี่ นี่ เอาใบหมากนี่มัน
ยอดมันเนาะ
โอ้ คุยกับตำบักหุ่งแซ่บแต่พี่น้อง สามยอดสี่ยอดก็พอแหละ หลายแล้วก็มีคนกินนำ
ได้หลายเติบเลย
บ่ต้องลวก อันนี้ดิบๆ เลย คุยกับตำบักหุ่ง โอ้ มาพี่น้องนัดมาในลูก เตรียมแล้ว คือว่าในแกงเข้ามาเนาะ โอ้ย ผักเพิ่นมันก็พี่น้องเนาะนัดเนาะ
แม่น หญ้ากระโปงขึ้นอีกแล้วเนาะ
บ่ต้องหดพี่น้องเอ้ย ฝนตกคู่มื้อ โอ้ อันนี้เราอยากเตะได้นี่ ตอนแลง
อ้าว หญ้าอะไรลกออกให้แล้วนะแม่
หญ้าในใบขี้หูดนี่ หมากโมน้อยเอามาลวกบ่น้องนัด
หือ
หมากน้อยในใส่ใบขี้หูดแล้วนะ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลกหญ้าเพิ่นคนเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วก็ เฮ็ดสักคนมันหยิบอันน้อยเดียวนั่นซื่อๆ
ลกหญ้าออกให้เนาะ
แม่นแหละ มะกะทินนี่คือว่ามันหลายแหละลกซะหลายโพด มันหุมใบขี้หูดนะพี่น้อง
แม่น
ลกให้ก่อนเด้ออ้นใบขี้หูดนี่
ใบขี้หูดเพิ่นว่า
อันหญ้านี่
ลกออกจากใบขี้หูด
ให้มันขึ้นเนาะมันหุมหลายมันบ่ขึ้น
แม่น มักโมก็ขึ้นอีกแล้วสะอ้นเลย
นี่จ้ะ มีขน อุดมสมบูรณ์เลยได้เนี่ย ยามัน ออกรถเครือมา เลี้ยงบุญไร้กันได้ดอกหญ้ากันเด้สองสามพันในดอกพี่น้องเอ้ยมีหลายๆของก็ น้อยๆลกให้เรื่อยๆได้บางเนี่ยเอาดินมาถมอีกแล้วนี่ ได้เอาเสียมมาน้องนัดเนาะ โอ้ยตาย
นี่พี่น้อง เออ กกหมากกระถินก็หลายๆเลยขึ้นหลายๆ
ผักอะไรดินแล้วเนี่ย พวกมะกะทินกะมักใหญ่ๆจะหมดแล้วนี่
แม่น
บ่อึดบ่ยากสิปลูกซ้ำเนาะเอาออกซะ มันบ่เป็นหมากแล้วมันหมดลูกนั่นแหละ ออกรถนี่ แน่ เห็นใบขี้หูดบัดนี้นี่มันจะใหญ่เด้มันหุ้มไรบ่ใหญ่นะพี่น้อง ลกออกให้มันใหญ่ให้เราไหน เราก็บ่มีคนเบิ่งดูแลเนาะคันเฮาบ่เบิ่งไผสิเบิ่ง
ปะ
พ่อบอก ผักบุ้งน้องนัดพ่อเนาะลูกเนาะ
ไปแล้วสิจึงมาลกให้เราใหม่เนาะ
อะไรจังสิมาเอาดินมาพูนให้เรานี่ ให้ฝนอันนะก่อน ยันมันล่มต้องเอาไม้มาค้ำนี่มันงามนะพวกมึงนี่กัน เราเลยหยานะน้องนัดเนาะ ไปพี่น้องไป มะกะทินเด็ดมะกะทินก่อนนะ
ย้อนมากระถินนำแม่น้อยเนาะ
ย่างมะกะทินนะ
น้องนัดระวังหญ้านะ
เอาไปกินกับอันตำมะฮุ่งพี่น้องเอายอดมาเลยเนี่ย
ยอดมาแซ่บๆเอาไปแล้ว
หมากมันเนี่ย นี่ หมากมันนำลูกนี่ได้มัน หมากมันเห็นแล้วน้องนัดเห็นแล้วหลายอะไร
ปะ มาในเมือ
ได้แล้วพี่น้อง ผักครบ บัดนี้กินกับตำบักหุ่งปิ้งหมู ป้าน้องนัดปะ
ปะ อันนี้ก็สิตำบักหุ่งเนาะจ้าเนาะ บักหุ่งแม่น้อยสับแล้วแล้ว
สับไว้ก่อน ปิ้งหมูสุกก่อนถึงตำบักหุ่ง
ผักก็ไปเก็บอยู่สวนสาวอ้น สิปิ้งหมูนำจ้าพี่น้อง
ปิ้งหมูสุกแล้ว
อันนี้ก็หมูเหลือมื้อนะเนาะแม่เนาะ มื้อเฮ็ดต้มข้าวเปียกกับตับจ้า
แม่น
เอาลงมาปิ้งแล้วจ้า เหลืองอ่อยๆ แล้วเนาะ เหลืองเป็นตาแซ่บแฮงอีหลี
เดี๋ยวก็สิ
แม่น้อยตำบักหุ่ง
น้ำตาล ผงนัว เล่นลงไปก่อน
บักเล่นลงจ้า มะนาว ปลาแดกลงจ้า หมากหุ่งลง นัว แล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกันจ้า แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งซี้น ปิ้งตับนำจ้าพี่น้อง อันนี้ก็แม่นผักไปเก็บมาจากสวนสาวอ้น ตามเต็มเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ลาบขั่วพี่น้อง เหลือมื้อคืนนี่จ้า มาลาพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อจ้า มากินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู ตำบักหุ่ง ลาบปลาเหลือเมื่อคืนนี่เสียดายพี่น้องเอ้ย อุ่นกิน
แซ่บ
อย่างนั้นลุยหมูก่อนเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเช้า เช้าล็อก 9 โมงแล้ว ก็กระตกเลย
พอดีละข้าวเช้า
มาพี่น้องมา ตำบักหุ่งกับปิ้งตับหมู
มากระถินพี่น้อง
อันนี้ก็ลาบปลาเหลือเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายโพด แซ่บเลย
ผักบุ้งนี่มาซอยละขวด จ้ะ
โอ้ ผักไข่แดง
ใบใหญ่ๆ เนาะ ผักไข่แดงแซ่บเนาะ
ใบมันเนาะ
ตำหุ่งนะ
แซ่บเลย
ครับ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มากินกันพี่น้อง
ตำบักหุ่งยามเช้าพี่น้อง เช้าไข่ก็คืออยากเนี่ยเผ็ดๆ มันฮ้อนเผ็ดๆ ครับ ข้าวตำบักหุ่งครับ มื้ออื่นนี่ห่อข้าวนะ มื้ออื่น บุญห่อข้าว มันเป็นประเพณีอันนั้น
ข้าวต้ม ข้าวต้มเขาสั่งไว้เด้อ
เพิ่นปล่อยผี
เด้อ
สั่ง
สั่งไว้เหรอ
เอาเขาสิห่อ
ครับ อย่างละ 5,000
เอาน้อย 20,000 พอซะบ่
20,000
เพื่อใส่ห่อข้าว
สี่อัน สี่อย่าง
บุญห่อข้าวนี่เฮ็ดพาข้าว เฮ็ดหมดทุกเฮือนพี่น้องนะ ขาดบ่ได้ ตามประเพณีเพิ่นเว้าเนาะ เนาะ ปล่อยผีให้ฮับบุญฮับศีลนี่แหละ ในเดือนนี้เดือนเดียวนี่แหละครับว่า
ให้กับไปให้จ้าทางหน้าทางเลยเนาะ
ใส่อยู่หน้าเฮือนเขาเลย ห่อข้าวยา
เอาเลยสิ
ให้ผีเร่ร่อนนะ สัมภเวสี สัมภเวสีได้ฮับได้ ฮับได้หยังเพิ่นว่า
เราพี่น้องมากินกันพี่น้อง
อ่อนได้นวล ไปเบิ่งเพิ่นจ้ะ
ว่าอดบ่
มันก็กินกับมันหลาย
มันก็สิบ่ขึ้นเลยเนาะ
หมากมันแซ่บ ลาบปลาก็ยังแซ่บคือเก่าบ่ ซึมลาบปลาของพี่น้องเนาะ
ครับ กินบ่เบิด ว่าขัวแห้งแซ่บเนาะ
แซ่บคือเก่าเนาะ แซ่บแล้ว หลายแล้วลืมแบ่งไปให้ยายเนาะเมื่อวาน ฝนตกเนาะ
ฝนตกไปยัง
แม่งไม่ได้มันเกิดเราอยากกิน แซ่บบ่หมูนี่
ยำถึงได้บักนาว ยำถึงได้บักนาว
ยำได้บักนาว มันก็ขมแล้ว
ครับ
ลาทะลุ มันยังแซ่บเนาะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยแน่เด้อจ้า
ฝากช่องพ่อหวานด้วยพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันนะพี่น้องเด้อ